เก้าหนึ่งแปด Kiss Hero สวัสดีค่ะ ขอนำเสนอเกมในตำนานยุโรป Mystic Dragon ตัวหลักคือมังกรสัตว์อันตราย ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจของเหล่าวีรบุรุษ การฆ่ามังกรและขึ้นเถลิงราชย์เป็นกษัตริย์ มังกรจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ ภาพทั่วไปมี สิบเอ็ด ภาพ ลายรางวัล ยี่สิบห้า เพลาย เดิมพันขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้า คะแนน วายเป็นรูปมังกรจะแทนทุกสัญลักษณ์ ยกเว้น scatter หากมังกรปรากฏอยู่ใน reel ที่ สอง ที่ สาม และ สี่ รางวัลจะถูกคูณ สอง ถึง สาม ครั้งถือว่าสูงมากเลยทีเดียว scatter เป็นรูปภูเขาไฟ รูปนี้ปรากฏขึ้น สาม รูปขึ้นไปจะเข้าเกมฟรี ซึ่งคุณสามารถลุ้นรับเกมฟรีมากถึง หนึ่งร้อย เกม ระหว่างเกมฟรีนี้มังกรจะปรากฏขึ้นมาเป็นกลุ่มๆ ทำให้เกิดการสุ่มแจกรางวัลใหญ่แบบง่ายๆ ว้าว super big win มาแล้ว ห้ามพลาดรางวัลใหญ่กันนะคะ แจ็คพอตรอคุณอยู่ที่นี่แล้ว สมัครสมาชิกได้ที่ เก้าหนึ่งแปด Kiss Hero